ชุดนี้ไม่เลวเลย เท่มากเลย
ไปกันเถอะ อย่าให้พวกเขารอนาน
ได้ เธอนี่แน่จริงๆ ใช้เรื่องความร่วมมือทำให้บริษัทอื่นไม่คบค้าลูกกรุ๊ป ดูท่าทางแล้ว ลูกกรุ๊ปคงอยู่ไม่ถึง3 เดือน
นั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาสมควรเจอ
ระวัง
ตั้งตารอควีนเลย คุณก็มาดูควีนเหรอ
อาหวี คุณอยู่ที่ไหนกันแน่ ผมอยากเจอคุณจนอดใจรอไม่ไหวแล้ว
ทำไมควีนยังไม่มาอีก เธอเป็นตัวเอกของงานวันนี้นะ นี่ก็สายไปชั่วโมงกว่าแล้ว
ไม่รู้เหรอว่าคุณชายมู่ตามจีบควีนคนหนึ่งก็เก่งอีกคนก็สวยอาจกำลังหวานชื่นระหว่างทางก็ได้
วินหวย ชิงหวีอาจเสียเวลาอยู่ระหว่างทางแต่ว่าคุณชายมู่มีอำนาจล้นฟ้าในเมืองมีเขาอยู่เป็นเพื่อนชิงหวีไม่เป็นอะไรแน่
อาหวี ชีวิตนี้ผมรักแค่คุณ คุณต้องเป็นของผมคนเดียวเท่านั้น
ขอโทษทุกท่านที่ให้รอนานค่ะ ขอโทษทุกท่านที่ให้รอนานค่ะระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุฉันขอดื่มขอโทษนะคะ
อุบัติเหตุไม่เป็นไรเหรอ ไปโรงพยาบาลตรวจดูหน่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเราไปโรงพยาบาลมาแล้วขอบคุณทุกคนที่ห่วงนะ
ได้ประโยชน์จริงๆแค่นี้ก็ชนหนังนั่นไม่ตาย
เรามาดื่มด้วยกันสักแก้วเถอะขอโทษทีครับ วันนี้ควีนเหนื่อยมากให้เธอได้พักผ่อนนะครับ
ในเมืองหลวงคำพูดของพี่ศักดิ์สิทธิ์
ถ้าไปต่างประเทศเธอต้องคอยดูแลพี่นะ
ฮะ
อาหวี เมื่อกี้ผมเป็นห่วงคุณมาก โชคดีที่คุณปลอดภัย
วินหวยฉันบอกแล้วไง ชิงอีอยู่กับคุณชายมู่เขาไม่เป็นอะไร เพียงแต่ว่าสายตาที่พวกเขามองกันและกันมันดูไม่บริสุทธิ์ใจซะเลย
อาหวี นี่มันรอยอะไรอะ นี่มันรอยอะไร
ลูกวินหวยนี่นายเป็นบ้าอะไรอีก
มันเกี่ยวอะไรกับนายด้วย
คุณ
คุณชายมู่ คุณคงห้ามหวินหวยตามหาชิงอีไม่ได้ หรือเป็นเพราะพวกคุณมีความลับที่ไม่อยากให้คนอื่นเห็น
จะบอกให้นะระหว่างเราบริสุทธิ์ใจต่อกัน ไม่มีความคิดสกปรก อาศัยลูกเพื่อไต่เต้าหรือว่ารักพี่เสียดายน้องหรอกนะ
อวี ผมผิดไปแล้ว ผมรู้แล้วว่าผมผิด ผมขอร้องแล้ว คุณกลับมาได้ไหม
นั่นสิชิงอีเธอไม่รู้หรอกว่าหวินหวยตามหาเธอจนแทบเป็นบ้า ถ้าเธอรังเกียจจริงๆ รอให้ฉันคลอดลูกก่อน ฉันจะออกจากเมืองหลวง ฉันจะไม่กลับมาอีก
ทุกวันที่ไม่มีคุณ ผมคิดถึงคุณมาก ผมไม่มีคุณไม่ได้จริงๆนะ
ฉันบอกแล้วว่า ฉันคือควีนไม่ใช่ถังชิงอี เธอตายไปแล้ว และคุณก็เป็นคนฆ่าเธอ
อวี ผมไม่ขอให้คุณยกโทษ ผมแค่ขอให้คุณให้โอกาสผมได้สำนึกผิดเถอะ
ฮะ สำนึกผิดเหรอ ฉันคลอดลูกไม่ได้ฉันไม่คู่ควรกับตระกูลคุณฉันมีทายาทสืบสกุลไม่ได้
ไม่ แต่คุณท้องแล้วไง อุบัติเหตุรถยนต์ครั้งนั้น คุณก็ตรวจเจอแล้ว ถือเป็นโชคดีในโชคร้ายไง
ลู่อินหวย ยังมีหน้ามาพูดถึงอุบัติเหตุ ถ้าไม่ใช่เพราะอาหวีโชคดีเธอคงไม่ได้ลงจากเตียงผ่าตัด
ก็ผมไม่รู้ ฮะอวี คุณยังรักผมอยู่ใช่ไหม
ฉันไม่รักคุณแล้ว
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เพิ่งจะไม่นานเท่าไหร่ทำไมคุณบอกว่าไม่รักก็ไม่รักได้
ถ้าคุณอยากสำนึกผิดจริง งั้นอยู่ให้ห่างจากฉันหน่อย คุณมีแผนของคุณฉันมีอนาคต ต่อไปนี้เราไม่เกี่ยวข้องกัน
เป็นไปไม่ได้ ในท้องของคุณยังมีลูกของผม คุณไปไม่ได้
ลูกอินหวย ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเลยเธอบอกว่าเธอไม่อยากเกี่ยวข้องกับนายอีกอย่าลืมนายนั่นแหละที่เป็นคนหย่ากับอาหวีเพื่อ
ที่แท้ควีนคือภรรยาของลู่อินหวย งั้นที่ควีนกลับสู่วงการเพื่อความรักและออกจากวงการเพราะบาดเจ็บก็เป็นเพราะเขา
ลูกวินหวยตาบอดจริงๆไม่รู้จักรักษาคนดีๆอย่างควีนเอาไว้ยังจะนอกใจเพื่อเมียน้อยอีกทั้งโง่ทั้งเลว
ถือว่าควีนหลุดพ้นจากความทุกข์แล้ว ได้ยินว่าประธานมู่กำลังตามจีบควีน คนเก่งอยู่ด้วยกันไม่ดีกว่าเหรอ
หวินหวย พอเถอะนะ คุณควรปล่อยวางความสัมพันธ์นี้ ชิงหวีมีทางเลือกแล้ว ถึงยังไงเราไปขวางไม่ให้เธอวิ่งหาชีวิตที่เธอต้องการไม่ได้หรอก
อะไรที่เรียกว่าชีวิตที่ต้องการ หลายเดือนมานี้เขาอยู่ข้างกายคุณละสิ เราเพิ่งจะหย่ากัน คุณก็ให้เขามาอยู่เป็นเพื่อน คุณทนไม่ไหวขนาดนั้นเลยเหรอ
หุบปากซะ จะบอกให้อาหวีเป็นอิสระแล้วใครอยากจะจีบเธอเธออยากจะเลือกใครเป็นสิทธิ์ของเธอ
บอกแล้วเป็นไปไม่ได้ เธอต้องเป็นของฉันคนเดียว
ลูกอินหวย จะบอกให้นี่คือถิ่นตระกูลมู่ นายลองขยับอีกทีสิ
แต่คิดว่าฉันกลัวแกงั้นเหรอฮะ
พอได้แล้ว รุ่นพี่คะ ฉันเหนื่อยแล้ว ไปกันเถอะค่ะ
ได้ รถจอดอยู่ข้างนอกไปเถอะ
อวี คุณจะไปไหน
ฉันไม่อยากเจอคุณอีก
ไม่อยากเจอผมเหรอคุณอยากเจอเขาสินะทำไมเขาถึงได้แต่ผมไม่ได้ สิ่งที่เขามอบให้ได้ผมก็มอบให้คุณได้เหมือนกัน
ลู่อินหวย อย่าให้ฉันเสียใจที่เคยรักคุณ
เสียใจเหรออวี ตอนที่เรายังไม่หย่ากันคุณก็ไปอยู่กับมันใช่ไหม
คุณ
เรียกรุ่นพี่ทุกคำสนิทขนาดนั้น ผมว่าคุณเนี่ย หาคนใหม่รอไว้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวก็แกเนี่ย ลูกในท้องของเธอเป็นลูกของแกใช่ไหม ของเก่าที่ฉันไม่เอาแล้วแกก็ยังจะเอา ฉันว่าแกกับเธอก็เลวพอกัน
ลู่อินหวย คุณทำให้ฉันขยะแขยง4 ปีในมหาลัย5 ปีที่แต่งงาน ในสายตาคุณฉันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อวี ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว
ลู่อินหวย9 ปีที่ผ่านมา ถือซะว่าฉันรักผิดคน ความรักมันไร้ค่า
ไปกันเถอะเดี๋ยวพี่ไปส่งเธอเอง
ไม่ได้นะ อวี อวี
วินหวย
ใส่หัวไป ทำไมฉันมาถึงจุดนี้ได้ เพราะอะไรกัน
ขอโทษค่ะรุ่นพี่ วันนี้ ก็ยังพลาดทำให้พี่เจ็บตัว เดิมทีคิดว่าฉันจะตัดใจจากเขาได้ ไม่คิดว่าฉันยังเจ็บกับคำพูดเขา
ไอ้เลวนั่นทำร้ายเธอ เธอทิ้งทุกอย่างเพื่อมัน ตอนนี้ก็ยังคิดถึงมันอยู่ แล้วพี่ล่ะ พี่เป็นตัวอะไร ขอโทษ พี่ไม่ควรกดดันเธอ แต่พี่ไม่มีวันยอมแพ้
รุ่นพี่ ฉันอยากอยู่คนเดียวค่ะ
อาหวี ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ คุณกลับมาได้ไหม อาหวี อย่าเมินผมเลย
ถังชิงอี คนคนนี้ไม่คู่ควรให้เธอกลับไป แต่การจะคบกับรุ่นพี่ง่ายๆ มันก็ไม่ยุติธรรมกับเขา
อาหวี อาหวี
ตัวปัญหาที่หน้าประตูให้จัดการไหม
ไม่ต้องค่ะ ปล่อยให้เขาคุกเข่าแบบนั้นล่ะ
อาหวี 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 ในที่สุดคุณก็ยอมลงมาเจอผม อาหวี
ลู่อินหวย ฉันไม่รักคุณแล้ว คุณกลับไปเถอะ
ไม่มีทางอาหวี คุณให้โอกาสผมเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม ผมไม่มีคุณไม่ได้จริงๆ
ลู่อินหวย ไม่มีใครที่อยู่ไม่ได้ เพียงเพราะการจากไปของใครอีกคนหรอกนะ คุณเป็นคนทนต่อสิ่งยั่วยุไม่ได้ ความรักลึกซึ้งของคุณ เป็นแค่กลอุบายปกปิดความผิด และหลอกลวงคนอื่นเท่านั้น
อวี ไม่ใช่แบบนั้นนะ
ใช่หรือไม่ใช่ในใจคุณรู้ดี
อวี ผมรักแค่คุณคนเดียวจริงๆผมจะสั่งให้เหออีฝานเอาเด็กออก ผมพิสูจน์ความรักคุณได้
ลู่อินหวย ตอนนั้นคุณทำร้ายฉันเพื่อลูก ตอนนี้คุณก็จะทำร้ายลูกกับเหออีฝานเพื่อฉันเหรอ ความรักของคุณช่างไร้ค่าจริงๆ
อวี ผมผิดไปแล้ว ผมขอร้องให้โอกาสผมอีกครั้ง อวี ยกโทษให้ผมนะ
ความรักที่สายไปไร้ค่ายิ่งกว่าหญ้า ลู่อินหวย วินาทีที่คุณพูดว่าจะหย่ากับฉันเพื่อลูก เราสองคนเป็นไปไม่ได้แล้ว
อวี ลูกไง เรายังมีลูกนะ คุณไม่ได้ตั้งตารอกันมาของเขาอยู่เหรอ
ลูกไม่อยู่แล้ว
อะไรนะ
อุบัติเหตุครั้งนั้น เพราะฉันเสียเลือดมาก ไม่ได้รับการรักษาทันท่วงที ลูกก็เลยไม่อยู่แล้ว
เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางอวี ผมเห็นใบตรวจครรภ์ของคุณ คุณท้องลูกของเราสองคน อวี นี่มันไม่จริงใช่ไหม มันไม่จริงใช่ไหม อวีบอกผมสิว่านี่มันไม่จริงอะ
ลู่อินหวย ฉันจะบอกให้นะ วันที่ฉันตรวจเจอลูกไม่ใช่วันที่เกิดอุบัติเหตุ แต่เป็นวันครบรอบแต่งงานที่สำนักงานเขต ฉันอยากเก็บเขาไว้เป็นเซอร์ไพรส์เพื่อบอกคุณ ไม่คิดเลยว่า คุณจะมอบของขวัญเป็นการหย่าให้ฉัน
ผมขอเลือก อีฝาน รีบส่งเธอเข้าห้องผ่าตัดแล้ว ที่แท้คือตอนนั้นเอง ผมผิดไปแล้วอวี ผมผิดไปแล้วจริงๆอวี ผมต้องทำยังไงคุณถึงจะยอมยกโทษให้ คุณต้องการอะไรผมให้คุณได้ทุกอย่างจะเอาตระกูลลูกจะเอาชีวิตของผมคุณต้องการอะไรผมให้คุณได้ทุกอย่างอวี
ลู่อินหวย ฉันไม่รักคุณแล้ว เราต่างคน ต่างเหลือศักดิ์ศรีสุดท้ายไว้ให้กัน
อวี อวี
คนไข้เป็นโรคกระเพาะมานานและดื่มเหล้าหนักหลายวันตอนนี้กระเพาะทะลุถ้าปล่อยไว้แบบนี้ อาจเป็นมะเร็งได้นะ คุณตามผมมาหน่อยมารับแผนการรักษาต่อ
เธอรู้ไหมว่าฉันเจออะไรที่เคาน์เตอร์ ใบตรวจครรภ์ใบหนึ่งคนไข้คนนั้นแซ่ถังถังตัวเดียวกับไห่ถัง
คงไม่ใช่อดีตภรรยาของประธานลู่จอมคลั่งรักนะเธอมีลูกยากไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ ตอนนั้นเธอรีบไปฉันเลยเห็นแค่แซ่ ส่วนชื่อเธอน่ะ ฮะ
เมื่อกี้คุณว่าไง ใบตรวจครรภ์อะไรอยู่ที่ไหน
ประธานลู่ที่เคาน์เตอร์พยาบาลกำลังจัดแฟ้มคนไข้
อ๋อ อุ๊ย อ๋อ อุ๊ย
บ้าหรือเปล่าเนี่ยตัวเองเป็นฝ่ายนอกใจจะต้องหย่ายังมาทำเป็นรักน่ารังเกียจชะมัด
อืม
ใบตรวจครรภ์ล่ะ ใบตรวจครรภ์คุณมีใบตรวจครรภ์ของคนแซ่ถังใช่ไหม ผมพูดกับคุณอยู่นะ
เหมือนจะมีนะคะ
อยู่ที่ไหนเอามาให้ผม
ใบตรวจครรภ์ที่เพิ่งจัดไปอยู่ตรงนั้นค่ะเราก็จำไม่ได้ว่าเป็นใบไหน
ฮะ ถัง คงไม่ใช่อาหวีหรอกนะ
ได้ยินว่าเธอมีลูกยากนะ อุตส่าห์ตั้งท้องได้ ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีก น่าสงสารจริง
หมอบอ กว่า คุณมีลูกยาก พ่อกับแม่กดดันผมมากไป ผมทนไม่ไหวแล้วจริงๆ เราหย่ากันเถอะ ผมทำทุกอย่างเพื่อลูกทั้งนั้น คุณน่าจะเข้าใจนะ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้
คุณก็เลย ไปทำให้ผู้หญิงคนอื่นท้องลูกของคุณ
เลือดเยอะขนาดนี้ ลูกอินหัวจะรออะไรอีกเธอท้องอยู่นะ
ประธานลู่
หรือว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุรถชน เธอก็ท้องอยู่แล้วงั้นเหรอ อาหวี ผมทำทุกอย่างเพื่อลูกทั้งนั้น คุณน่าจะเข้าใจนะ บ้าไปแล้วเหรอ เธอท้องอยู่นะ ผมขอเลือกอีฟาน ตอนนั้นฉันทำกับเธอแบบนั้นได้ยังไงกัน ทำไมฉันถึงไม่เจอมันเร็วกว่านี้ ไม่แปลกเลยที่อวีจะจากไป ฉันมันเลวจริงๆ ฉันมันสารเลวจริงๆ อวีจากไปแล้ว เพราะฉันทำร้ายจิตใจเธอ ถ้าฉันสามารถแก้ไขและดีกับเธอให้มากขึ้น เธอจะต้องกลับมาเพื่อลูกแน่ ไม่กี่เดือนลูกจะคลอดแล้ว ทุกอย่างยังทันเวลา ฮัลโหล ลงหนังสือพิมพ์ชี้แจงให้ฉันเดี๋ยวนี้อวีตั้งครรภ์แล้ว ลูกของฉันกับเธอคือทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลลู่
ได้ครับ
ฉันจะได้เป็นพ่อคน ฉันจะได้เป็นพ่อคนแล้ว
เมืองหลวง ฉันกลับมาแล้ว
ต้องเตรียมตัวให้ดี ถ้าอาหวีกลับมากระทันหันฉันจะได้ทำตัวดีๆ อวี
วินหวย
เธอมานี่ได้ไง
ฉั
นบอกให้เธอไปเอาเด็กออกแล้วนี่ทำไมยังอยู่อีก ฉันจะบอกให้วันนี้เธอต้องเอาเด็กคนนี้ออกไป
ฉันไม่ไปนะวินหวยวินหวยนี่ลูกของคุณนะ เขาเพิ่งจะ3 เดือนหรือว่าคุณไม่นึกถึงสายเลือดและความรู้สึกที่ฉันมีให้คุณตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กจนโต ฉันเห็นเธอเป็นแค่เพื่อน แต่เธอกลับมีเจตนาแอบแฝง ถ้าไม่ใช่เพราะฉันอยากมอบอนาคตที่มั่นคงให้อวีฉันไม่มีทางเก็บเด็กคนนี้เอาไว้แน่ ไป ไปเอาเด็กออกให้ฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ไป ฉันไม่ไปนะ ฉันไม่ไป
วินหวยแกทำอะไร
เฮ้ย ไอ้ลูกไม่รักดี
พ่อ
ไม่เป็นไรนะ
แม่
ไม่ค่ะ
แต่เด็กคนนี้ คือสายเลือดตระกูลลู่ต้องเก็บเอาไว้
พ่อครับเด็กคนนี้เก็บไว้ไม่ได้ ตอนนี้อวีก็ท้องเหมือนกันถ้าเธอกลับมาเห็นเด็กคนนี้
ผู้หญิงคนนั้นท้องเหรอ
ลูกของหล่อนพวกเราไม่ยอมรับเพราะเรื่องอื้อฉาวของแกกับหล่อนลูกกรุ๊ปถึงเกือบจะล้มละลายนะ
ปู่ของแกตัดสินใจแล้วจะยึดอำนาจและตำแหน่งทั้งหมดของแกในบริษัท
ไม่ได้นะพ่อ ถ้าไม่มีตำแหน่งผมจะไปหาอวีได้ไง
ฉันช่วยขอความเมตตาให้แกปู่ยอมอ่อนลงแค่เก็บลูกของอี้ฝานไว้เขาก็จะให้โอกาสแก้ตัว
คุณพ่อคุณแม่ เรื่องนี้จะโทษหวินหวยไม่ได้เขารักชิงหวีขนาดนั้น ถ้าจะบอกว่าเด็กคนนี้ทำให้หวินหวยลำบากใจถ้าหนูจะดื้อดึงต่อ ก็คงไม่มีความหมายแล้ว
อีฝานสบายใจเถอะ พอเธอคลอดลูกออกมาแล้วแม่จะจัดงานแต่งงานให้
แม่ครับผม
เฮ้ยพอได้แล้วควีนจะมาเมืองหลวงเพื่อจัดนิทรรศการถ้าแกแน่จริงแล้วก็ คว้าโอกาสนี้ไว้สร้างผลงานให้ได้ไม่อย่างนั้น แกก็อยู่บ้านเฉยๆไป
อวี รอผมนะ ครั้งนี้ผมจะไม่ทำให้คุณกับลูกต้องผิดหวัง
ควีนควีนควีน
ควีนควีน
ควีน
ควีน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 ควี
นกลับมากวาดรางวัลใหญ่ทั่วโลกไปหมดเธอยังสร้างแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองชื่อว่าช่วยชานตอนนี้ช่วยชานกลายเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่นแล้ว
ที่เธอลาวงการฉันยังรู้สึกเสียดายแทนเลยแต่ควีนยังเก่งเหมือนเดิมได้รับรางวัลเพียบเธอให้คนอื่นรับรางวัลแทนไม่รู้หน้าตาเป็นยังไง
ควีน
ควีนควีนควีน
ควีนเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงทำไมคนมันเยอะขนาดนี้ควีนคนนี้เก่งจริงๆเลย
เมื่อ5 ปีก่อน ควินคือดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลก ไม่รู้ว่าทำไมถึงออกจากวงการ ครั้งนี้เธอกลับเข้าสู่วงการ ถ้าเราสามารถร่วมมือกับเธอได้ วิกฤตที่ลูกกรุ๊ปกำลังเผชิญ ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากังวล
หวินหวย งั้นเราต้องคว้าโอกาสนี้ให้ได้ ถึงจะรักษาตำแหน่งคุณในลูกกรุ๊ปได้
เร็วเข้าเธอออกมาแล้ว
ควีนควีนควีน
ยินดีต้อนรับ
ไม่เจอนานเลย สวัสดีค่ะ ฉันคือควีนขอบคุณที่ชื่นชอบฉัน
อ๋อควีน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 คนดีคนเดิม
เสียงของเธอคนนี้ ฟังคุ้นหูมาก